เองสิทธิ์หนึ่งอุบลนะครับผม
มา เอาละครับผม
พ่อเลยครับเนี่ยหนึ่งอุบล
อ่าขอบคุณ
ที่เห็นเห็นอยู่นี่ก็คืออดีตยอดมวยส่วนเป๋
ช่วยละเมิน สุขวันธงชัย
ดีครับดีครับ
หนึ่งอุบลสิงห์ชัย เอาถามตรงเลยนะ
ครับ
วันนี้คิดว่าลูกจะจะชนะไหมเนี่ยเอา
ก็คิดว่ามีโอกาสชนะ
มีโอกาสนะ
ครับผม
มีโอกาสเพราะอะไรยังไง
เพราะหนึ่งเด็กกำลังกำลัง อ่าแข็งขึ้นมากำลังกำลังกำลังแล้วก็ได้ได้น้ำหนัก
โอ้กำลังแข็งเลย โอ
ครับ
้
ก็ตอนนี้ก็เริ่มแบบความมั่นใจครับ
บอกบอกน้องไง วันนี้บอกลูกไง
ก็บอกชกก็ดูตามเหตุการณ์ครับว่า
เอออ๋อยกต่อยกเอายกต่อยก
ต่อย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 ไปตามเกมครับ
ยกต่อยกนะ
ยกต่อยกครับ ยกต่อยก
มั่นใจยกไหน มันหรือว่ามั่นใจตอนแตก
มั่นใจตอนแตกครับตอน
ตอนแตกก็มั่นใจเลยใช่ไหม
มั่นใจครับ
โอ้โห
ว่าลูกคุมอยู่
แสนหนึ่งครับ เดี๋ยวผู้จัดการแสนหนึ่งครับ
เหรอ เอ้าเซอูมาอีกแล้วเซอู
เสียพวกไปหามาจากไหนครับผม
ผู้ชัยวัฒน์ครับผม
เซอู
หายผมมั่งกับพี่ครับผม
เหรอ เซอูเท่าไหร่เท่าไหร่หนึ่งฉบับเท่าไหร่
อ่า อ่าเก้าหมื่นครับผม
เก้าหมื่นแล้วใครอีก
นุ่มนิ่มสองหมื่นครับ
เป็นเท่าไหร่อะ
แสนหนึ่ง
แสนหนึ่งครับ
แสนหนึ่ง แสนหนึ่งเลยนะ
แสนหนึ่ง
ครับ
โอ้โห
แสนหนึ่งหมื่นครับ
โอ้โหพ่อวันนี้ เอาวันนี้ถือว่าทำสำเร็จนะแรกๆนี่ตกใจไหม
ตกใจยกสามโดน
ยกยกยกตกใจไง
ยกสามโดน โดนรู้สึกว่าจะโดนสอนแล้วสุดลงครับ
เออเออมีมีโดนสองชุดนะ
ใช่
มี
ครับยกสาม
เซีย
มีอาการอยู่
ใช่ใช่ยกสามครับ
ตกใจลูกนั้น
ก็ตกใจลูกนั้นครับ
แต่พอได้แตกยก
ก็ได้แต่ก็กำคิดว่าโอกาสชนะมี
ยกสี่นะ
ได้ครับ
ได้แต่ยกสี่นะ
ครับ
โอ้ชก
แล้วยกสามเราแตกด้วย แล้วก็โดนเราก็โดนสุดด้วย
เออ
ก็คิดว่ายากหน่อย
โอ้
แต่ว่ายกสี่บอก
ยกห้านี่มันบอกน้องไงอ่ะยกห้า
ยกห้าก็เอาเป็นต่อก็ให้คุมคุมไม่คุมไม่อยู่คุมไม่
ให้คุม อ่
ล้มยาวล้
ได้
าเอาตกลงยกห้าเอาถามตั้งแต่ยกห้าเลยเอายกห้านี่โดนหมัดหลายหมัดเลยนะโดน
มยาว
ครับมัน
ท้องด้วย
แกล้งหรือว่าจริงครับผม
ไม่ตอนนั้น
ยกมันจุกตั้งแต่ยกสามแล้วครับ
มันจุกโอ้โจสะสม
เอ้า เรือ
ครับยกสามมันจุกขึ้นมาแล้วครับ
โอ้รู้เลยนะแล้วเราไปโดนศอกด้วยยกสาม
ครับ
แล้วแล้วเราไปได้ยกสี่ยกแตะศอกขอโทษนะไอ้ดอกศอกไหน
ได้ยกสี่ครับได้ได้ยกสี่
น่าจะศอกขวาครับ
ศอกขวานี่นะ
ครับ
ตอนตอนตอนแตกปุ๊บคู่ต่อสู้นี่เหมือนกับเขาไม่เอาเลยใช่ไหมเรารู้เลยใช่ไหม
ครับ ดูน้องออกอาการยอมครับก็
ชกง่ายเลย
ครับ
แต่พอพอยกห้าเนี่ยเขามีเฮขึ้นมา
ก็ไม่ตกใจครับ
ต่อยไม่ตกใจ
ครับ
คุมไปเรื่อยครับผม
ครับ
อาฉีดมาตอนไหน
ครับ
ประมาณยก
ยกไหนเสียฮุ
ยกไหนเจ้า
ยกสามครับผม
โอ้มาเร็วเลยนะ
ยกสามมายกสามมาตั้งมาแสนหนึ่ง
ครับผมเริ่มมาตั้งแต่ยกสองแล้ว
แล้วแล้วมายกสอง
ยกสามมาด้วยครับ
ครับยกสามก็มาใช่ใช่
แสนหนึ่ง
ครับ
ยาเสียฮุมียาชาบ้างไหมครับผม
ยกสองแล้วมายกสาม
อ่า
ไม่มีเลยเนาะ
พออาชีพมาเนี่ย เราเราเป็นยังไง
ก็คิดว่าต้องฮุกให้ได้ครับ ต้องต้องเอาให้ได้ครับ
ทำ
ต้องพากลับบ้านได้ได้นะ
ทำให้ได้นะแล้ววันนี้ทำสำเร็จเลยนะวันนี้
ครับสำสำเร็จแล้วครับ
วันนี้วันนี้เคยเคยได้ฉีดมากกว่านี้ไหม
ไม่ครับ มีแต่หมื่นสองหมื่นครับ
โอ้ยนี่นี่ครั้งแรกเลยเหรอ
ครับยาเสียฮุกออก
ครั้งแรกที่ได้
นี่ครั้งแรกในชีวิตมันแสนนะ
ฤทธิ์แรง
ครับผม
ปีใหม่ด้วย
ครับ ของขวัญปีใหม่ย้อนหลังครับ
ขอขายไปให้กับคุณพ่อด้วยนะ
ให้พ่อเท่าไหร่ครับผมให้พ่อเท่าไหร่หมดเลย
ใช่ครับ
เอาแล้วคนนั้นเป็นใครขอโทษนะ
ก็ แล้วแต่พ่อจะแบ่งครับ
เลยแต่ว่า
ทีมงานทีมงานครับทีมงาน
คนนี้ คนนี้
นี่ใครครับสวยจังเลยครับผมมีแฟนยังครับผม
คนนี้ใครเป็นแฟนแฟนหรือเปล่า
ไม่ครับ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
จริงๆเขามามามาเรียนมวยครับ
มีแฟนยังครับผม
อ๋อเขามาเรียนมวย
ครับ
อ๋อ สวยนะสวยสวย
สวยย้อนเลย
เออ
ย้อนมาสวย
เออปีปีนี้ตั้งเป้าไงเอาปีนี้อ่ะเพราะว่าเปิดศักราชใหม่สวยงามมากเลย ตั้งเป้าไง
ก็ ก็ต้องเก็บประสบการณ์เรื่อยๆครับ ก็อยากเป็นมวยแถวหน้าให้ได้เหมือนคุณ
เออเหมือน
แถวหน้า
คุณพ่อครับ
พ่อนะเออ
ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่เป็นอีกเหรอเนี่ย
ก็ยังครับยังต้องสร้างกระดูกอีกเยอะ
ฮะ เหรอ นี่คุณพ่อนี่เพื่อนมวยสุวรรณธงชัย
ครับผม
ใช่ไหมเห็นเห็นเห็นพ่อชกอยู่ใช่ไหม
เห็นครับเห็น
อ่า วันนี้เราต้องทำให้ได้เหมือนพ่อนะ
ใช่ครับ
เอาละครับ บอกแฟนมวยหน่อย วันนี้ทำสำเร็จแล้วเนี่ยเอา
ก็บอกพี่น้องแฟนมวยทุกคนครับ
เออ
ผมทำได้แล้วครับ วันนี้
เอาขอบคุณคนที่ให้ตังค์หน่อยสิเอาขอบคุณคนให้ตังค์
ก็
อาฉีดใครบ้างก็เสียเมื่อกี้
หน่อยแสนกว่าบาทเนี่ย
อ๋อ
ขอบคุณ
เออ
พวกหนึ่งชัยวัฒน์ครับผม
เออ
อ่า
และนุ่มนิ่มครับผมผมมาคุมมาคุมเกมเองครับผม
เออ โอ้โหนี่เป็นผู้จัดการเชอู้ตอนนี้เหลืออยู่สักกี่กระสอบเนี่ยเอาเงินนี่
มาคุมเกมครับผม
เออเยอะจัง
นี่ เออวันนี้
เอาไม่รอออสมั่งครับผม
เออ
ครับเงินมันเยอะมากครับผม
โอเคเอา
ครับ
เอาขอบคุณมากนะยินดีด้วยยินดีด้วย
ครับครับครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ครับ